สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาเป็นชาวเกษตร ไม่ได้ทำ สูตรลดความอ้วนค่ะ จะมาทำสูตร เคล็ดลับ พริกดกแตงกวาดกถั่วดกค่ะ ด้วยกะปิ ผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลัง และก็พีคสุดก็คือ ยาแก้ปวดค่ะ ซึ่งเราก็จะผสมไปกับน้ำ1แก้ว แล้วก็ คนให้ละลาย แล้วก็เอาไปผสมน้ำ20 ลิตรลดผัก ผักของเราก็จะดก ถั่วแตงพริกก็จะดกใบก็จะไม่หงิกไม่งอค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราก็ใส่ กะปิไปเลยค่ะ1ช้อน กะปิ1ช้อนโต๊ะ กะปินี่เขาก็จะไปบำรุงทำให้ ผลดก ซึ่งพี่ข้าวก็ทำสูตร เงาะไปแล้ว ฉีดเงาะ ก็ผสมกะปิ ชูรสแล้วก็ ยาแก้ปวดค่ะ2 เม็ด เขาก็จะไม่ปวดเหมือนเรานี่แหละผักก็เหมือนคนน่ะ ใส่ ผงชูรสไป1ช้อนเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะผงชูรส แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้ ใส่ไปเลย เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยก็ใช้ ทาคั่ว ข้วนของทุเรียนทำให้สุกไวค่ะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ รอให้ละลายเราก็เอาไปผสมกับน้ำ ทีนี้เราก็เอาไปลด แตงลดผักเราวันนี้ข้าวก็จะเอาไปลดแตงค่ะปลูกแตงไว้ ถั่วกำลังเพิ่งเริ่มปลูก นี่ค่ะคนให้ละลาย ก็เอาไปผสมน้ำ20 ลิตร ต่อส่วนผสม1แก้วเนี่ยค่ะ รอให้ กะปิกับผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังละลายก่อน แล้วก็ยาแก้ปวดเนี่ยค่ะ เราก็จะเอาไปผสมน้ำไปลดแตงกวาค่ะวันนี้ เป็นสูตรเคล็ดลับง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะวันนี้ ไม่ได้มาทำสูตรลดความอ้วนค่ะมา ทำเกษตรวันนี้ รอให้ ยาแก้ปวดละลายก่อนค่ะ คนให้เขาละลายเข้ากัน เพราะว่ายาแก้ปวดเนี่ยก็จะไปช่วยให้ต้นไม้หายปวดหัวเหมือนเรานี่แหละ เขาก็จะมีไข้มีปวด ผงชูรสก็จะทำให้ ผักเรางาม กะปิก็จะทำให้ผักงามและมีผลดก เป็นรสพริกพริกก็จะไม่มีใบหงิกใบงอ ลูกดก นี่ค่ะเป็นสูตรง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะ รอให้ละลายค่ะแล้วเราก็จะไปรดผักกันค่ะ สูตรเคล็ดลับง่ายๆ สูตรพริกแตงกวาดกด้วยเครื่องดื่มชูกำลังยาแก้ปวด2 เม็ด กะปิ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงชูรส1ช้อนค่ะ รอให้ละลายก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปลดผักกัน นี่ค่ะละลายเสร็จแล้วเราก็เทใส่น้ำ เอาไปรดผักกันเลยค่ะ เนี่ยน้ำเตรียมมาแล้ว เราก็ลดเลย ที่จริงต้องใช้ฝักบัวลด ไม่ได้เตรียมฝักบัว ทำอย่างนี้เป็นประจำ ผักของท่านก็จะดก สูตรเคล็ดลับง่ายๆ ใบก็จะไม่หงิกไม่งอ แกบ่นว่า ผักมีแค่กี่ต้น พอปลูกพอได้กิน ไม่ได้ปลูกขายมันเขา ช่วยมันขึ้น ค้าง ต้นนี้ออกลูกแล้ว